ซุ่ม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 อืม อืม อืม
จะทอดไก่สักหน่อย
อันนี้อร่อยมาก
ขนมจีนแกงเนื้อ โอ้
แต่มัน
แกงเนื้อนะ อย่างนี้เลย
แต่รถมันไม่มีค่ะฝนมันก็ตกไงนึกออกไหมก็เลยแบบโหถ้าจอดไกลๆแล้วก็ไม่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 รอดแน่ๆ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ปลาชิงชัง อืมแก้มอย่างดีนี่
แต่ไม่มีแกงเขียวหวาน หมูโต
ผักดอง
ใช่
เจโต กะหล่ำปือ เอ้ยกะหล่ำปี น้ำไม่อั้นเลย อืม ห่อหมกห่อหมก อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ นี่นี่นี่น้ำยาปูของเด็ดเลยนะ หนังเกลี้ยงไปหมดแล้ว
ไก่แล้วเอามาใส่ขนมจีน มันกินอยู่ตลอด
นี่ อือหือทอดมัน อืม แกมด้วย อืม อืม แกงเนื้อแกงเนื้อซุ่มซุ่มแกงเนื้อหน่อย อืม
เรามีคำเตือนมา
อืมดูนี่ ซุ่ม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 อืม อืม อืม นี่แกงปูแกงปู
อ๋อมันถึงอยู่โนโวเทลเขาเหรอื
อ ม
อ๋อแล้วเมื่อเช้าเขามาหา
มามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจ้า
อ๋อแล้วนอนยังไงวะ
ปูปูปู อื
ทำไมเห็นสีเหลืองๆแล้วอยากกินข้าวซอย
ม อย่างนี้เลย อืม อืม อืมสาคูต้น โอ้ยซูมซูมซูมสิอือหือ ปิดท้ายด้วยของหวานสาคูต้นครับทุกคน โอ้ อันนี้คือเป็นแบบจากต้นสาคูเลยนะ มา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  อืม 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 สภาพ อร่อยไม่อร่อยดูสภาพ อืม